คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เดิมก่อตั้งในนามคณะบริหารธุรกิจ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ตามพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงชื่อมหาวิทยาลัย และยกระดับสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ตามพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีผลให้คณะบริหารธุรกิจแบ่งแยกออกตามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแต่ละแห่ง หนึ่งในนั้นได้แก่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เป็นแหล่งวิทยาการด้านบริหารธุรกิจ มุ่งผลิตและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ให้มีความสามารถด้านการบริหาร มีความรู้ด้านธุรกิจ มีทักษะความชำนาญด้านวิชาชีพในระดับสากล ตลอดจนมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม วิสัยทัศน์ คณะบริหารธุรกิจ เป็นผู้สร้างนักธุรกิจมืออาชีพ สู่สังคมการประกอบการ